ถ้าแม้นว่าองค์กรเถื่อนพวกนี้เล่นงานนายกไม่ว่าปลด ย้ายหรือพักงานวันนั้น บังเกอร์ตรงนี้เวทีแห่งนี้ จะแปลเปลี่ยนเป็นสนามฝึกอาวุธสู้กับมันครับพี่น้อง ซึ่งวันนี้ไม่ต้องบอกหลังเวทีเราก็ทำอยู่แล้ว นี่แหละครับทำไมผมถึงคงเวทีไว้ เพื่อเป็นที่พบปะกันพูดคุยกัน ถ้าไปสถานีมากๆเดี๋ยวมันสงสัยว่ามันอะไรกันนักหนาอย่างนี้ครับมึงมาดูเลยครับกูก็ปราศัยของกูหลังเวทีกูก็คุยของกูครับก็กาดเขามาคุยกันนะ ไม่รู้หรอกครับว่าเราแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างไม่ต้องให้มันรู้ ถึงรู้ก็เรื่องของมึงครับกูไม่กลัวมึงแล้วไอสัตว์เชือกครับ กูรู้ว่ามึงดูกูอยู่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เตรียมพร้อมไว้ยังไงครับ ที่เมื่อเช้าผมพูดไปแล้ว วันนี้นะครับอาจารย์สุรชัยก็บอกว่าโกติถ้าขึ้นเวทีบอกพี่น้องด้วย การที่จะสู้ครับมีใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีเงินครับสำคัญที่สุด เงินต้องมีครับ บางคนบอกกูหาเช้ากินค่ำแล้วมึงจะให้กูจากไหนวะ ไม่ยาก ตอนนี้นะครับข้าวของเรามีพร้อมทุกอย่าง พี่น้องครับแจ้งโกติแจ้งทีมการไว้ แอเรียใกล้ๆครับธนาคารมีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะไปยืมมาให้พี่น้องใช้ครับไม่ได้ปล้นครับยืมมาใช้ มีพร้อมหมดครับตู้นิรภัยไม่ต้องไปสน พร้อมหมดครับอุปกรณ์ ทั้งเจาะทั้งอะไรครับมีหมด นี่คือจุดแรกนะนี่เรื่องจริงนะครับ ย้ำนะไม่ได้บอกพี่น้องปล้นนะครับไปยืมเงินมาใช้ เหตุการณ์บ้านเมืองสงบค่อยเอาไปคืนครับครบไม่ครบก็ช่างแม่งมันครับคืนเท่าที่เหลือนะครับ จุดที่สอง นะครับเงินมีครับ ตอนนี้เยอะเหลือเกินครับ ของอามาตย์ทั้งนั้น ปั๊มปตท ทุกปั๊มมีเซเว่นมี เอ ที เอ็ม ของกินเพียบบัตรเติมเงินเพียบทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างรวมทั้งน้ำมันด้วยครับ หมายตาไว้ครับ ไม่ต้องออกแรงครับ ผมบอกทีมงานครับห้าคนพอจุดละสองสามคนพอครับพร้อมอาก้ากับลูกระเบิดมันก็ถอยละ ยึดแม่งเลยครับพี่น้อง นี่คือเตรียมสู้อย่างนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับ จุดที่เราจะหมายตาต่อไปครับ ร้านที่มันติดธงชาติร้านไอ้ควายเหลืองครับ แม้แต่พี่น้องบอกโกติ นะครับหนุ่มสุราษฎร์บอกผมนั่งรถเมล์มาพี่โกทำไงครับก็ดูสิครับรถติดธงชาติคันไหนครับจะได้คันไหนก็บอกมา เดี๋ยวโกติเอาให้ นี่คือพูดเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องขำนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะวันนี้เลือกข้างแล้วพี่น้อง พี่น้องเชียงใหม่ตอนนี้ครับ กลุ่มของดีเจต้อมดีเจอ้วนครับเขามีมอเตอร์ไซค์ร่วมร้อยคันแล้วตอนนี้ครับ ไอ้พวกสลิ่มมาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านครับ ล็อกคอจอดถอดทะเบียนทิ้ง ตอนนี้ผมว่าคาร์บอมถ้าเกิดขึ้นในเชียงใหม่ครับไม่ต้องถามฝีมือใครครับ ต้องเอาอย่างนี้ครับเตรียมพร้อมอย่างนี้ครับ สถานการณ์ครับ เราปราศัยได้ แต่ว่าการต่อสู้ ที่จริงจังและเด็ดขาด ต้องเตรียมพร้อมไว้ มีทหารบางคนที่ฟังผมอยู่บอกโอ้ไอสัตว์นรกมึงฝันหวานกูฝึกมาอย่างดีกูมีเป็นกองทัพกูมีรถถังครับ ผมก็จะบอกว่าเรื่องของมึง มึงมีรถถังกูก็มีน้ำมันเครื่อง มึงฝึกได้กูก็ฝึกได้ นะครับพี่น้อง